ค่ะหนูชื่อเอิงค่ะ วันนี้หนูจะมาทำซุปบร็อคโคลีกับแม่นะคะ
ค่ะส่วนผสมมีอะไรคะลูก
ส่วนผสมมีบร็อคโคลีที่ที่หั่นไว้เล็กๆค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มี หอมแดงค่ะ
หอมแดงประมาณนี้นะคะบรอกโคลีหนึ่งหัว
หอมแดง ประมาณหนึ่งหัว
หัวเล็กๆเหมือนกันหัวเป็นหอมหอมพม่าใหญ่นะ
หัวเล็กเหมือนกันค่ะ อืม
อ่าแล้วก็อะไรอีกคะ
แล้วก็มี อุ๊ยรสดี
อ่าผงปรุงรส
มีรสดี มี เนยเค็มค่ะ แล้วก็ มีนมค่ะ
นมรสอะไรคะ
นมรสจืดค่ะ
อืม แล้วอันสุดท้ายอะไรคะ
อันสุดท้ายเป็น เป็น ชีสบีบค่ะ
เออ ชีสบีบ อ่าเดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันเลยนะคะ
เริ่มทำกันเลยนะคะ อันที่หนึ่ง เอากระเทียม
หอมแดงลูก
ใส่เอาหอมแดงใส่ลงไป
เออหอมแดงเจียวลงไปก่อน
ทอด เจียวก่อน
เจียวให้หอมๆก่อนนะ
เห็นตัวแม่พอดี
เออเจียวให้หอมๆนะคะ
ใช่
อ่า เจียวหอมแดงให้หอมๆก่อน
ค่ะ เจียวแดงให้หอมหอมก่อน
อ่า
อืม เดี๋ยวเสร็จแล้วก็เอาบรอกโคลีผัด
อ่า
ใส่ลงไปก่อนนะคะ
อ่าพอหอมแดงหอมแล้วเจียวสักหอมนิดนึงแล้วก็เอาบรอกโคลีผัดลงไป
อ่า
ใส่ลงไปค่ะ
อืม ใส่นะคะ
อืม อันนี้ผัดอยู่ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ผัดอยู่เหรอ
อ่าเดี๋ยวเราต้องเติมเติมน้ำ
ต้อง เติมน้ำ
อ่า เพื่อให้บรอกโคลีมันสุกจนนิ่มเลย
ให้ ให้บรอกโคลีมันสุกนิ่มเลยเหรอคะ
ใช่ ต้องผัดสักพักหนึ่ง
อืม
เติมน้ำความหวานของ ต้องผัดให้มันสุกให้มันหวานให้ความหวานของผักมันออกมาก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่านิดนึง เราต้องต้มสักพักหน่อยแต่น้ำอย่าเยอะเพราะว่าเดี๋ยวจะ มันจะไม่เข้มข้นเวลาเราทำซุป
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวรอมันเดือดนะคะสักแป๊บนึง อ่าใส่น้ำพอท่วมๆนิดนึง
ค่ะ
อ่ารอให้มันนิ่มนะคะ
ค่ะ
วิธีดูบรอกโคลีสุกหรือยังทำยังไงคะนิ่มหรือยัง
ต้อง
ทำไงคะเอิญ
ต้องเอาตะหลิวกดลงไป
อ่าอย่างนี้
ตรงกลางทิ่มลงไป
ใช่ตะหลิวกดๆอย่างนี้
นี่นี้
อ่าตะหลิวกดๆดูว่าถ้าอย่างเงี้ยนิ่มอย่างเงี้ยใช้ได้ละ อ่าอย่างนี้นิ่มแล้วใช้ได้ละ อ่าคราวนี้เดี๋ยวเราปิดไฟก่อน
ปิดไฟเหรอ
อืม อ่า เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นนะคะปั่นในเครื่องปั่นอ่านิ่มละ
ค่ะ
ได้ละ อย่างนี้นะเอาเนี่ยลองเฉาะๆลงไปดูโอ้นิ่มแล้วอย่างนี้ใช้ได้ ใบทำอะไรคะลูก
ขั้นตอนถัด ไปต้อง เอาซุปเอาบรอกโคลีไปปั่นแล้วก็เอานมสดใส่ลงไปค่ะ
อ่างั้นใส่เลยลูก
ใส่เนี่ย
เออใส่ลงไปเลยค่ะใส่ลงไปหมดเลย
ใส่เหรอ ใส่เนี่ย
ใส่ลงครึ่งกล่องพอไม่ต้องหมดลูกลืมไปครึ่งกล่อง
พอยัง
ใส่ลงไปอีกค่ะ ให้มันเกือบท่วมผัก
ให้มันเกือบท่วม แค่นี้ อย่างนี้เหรอ
อ่าเลยค่ะปั่นปั่นเลยลูกค่ะ
ทางซ้ายเหรอ อย่างนี้เหรอ ได้ยัง
เดี๋ยวปั่นก่อนนะคะ
ได้ยัง
ยัง
ต้องปั่นจนเนื้อมันเนียนเลยค่ะ
เออเนื้อเนียนแบบนี้เลยนะคะถึงจะใช้ได้
อืม
เสร็จแล้วเราก็ต้องทำยังไงอ่ะเสร็จแล้วต้องทำไงคะ
ต้อง ต้อง ต้องเอาไปใส่กระทะค่ะ
อ๋อค่ะได้ค่ะอ่ะทำยังไงต่อลูก
อะไรอ่ะไม่ได้ เทส่วนผสมที่ปั่นได้ใส่ลงไปในกระทะ
อืม อย่างนี้เลยแล้วก็เติมเติมอะไรลงไปเพิ่ม นี่ไงเติมนม
เติมนมลงไปเพิ่ม
เติมนมจืดลงไปเพิ่มนะคะประมาณใช้ทั้งหมดประมาณกล่องครึ่ง รวมแล้วตั้งแต่ตอนปั่น อ่ะแล้วก็คนไปเรื่อยๆ
เออเออ
ใช้ไฟอ่อนนะคะอย่าใช้ไฟแรง
ค่ะ
ใช้ไฟอ่อนแล้วก็รอมันเดือด อ่าระหว่างนี้เราปรุงรสเลยค่ะ
เออเห็นขวดน้ำ
ไม่เป็นไรระหว่างนี้เติมอ่าอ่าปรุงรสเราปรุงด้วยอะไรลูกนี่อะไร
เนย
เนยสดจะใส่เนยสดลงไปนะคะ
เนยสด เป็นเนยเค็ม
เอออ่า
นะฮะ
ใส่เนยสดใส่เนยสดไปประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวเราเติมประมาณช้อนโต๊ะใหญ่ๆใส่นิดนึง มันจะได้หอมนะ อันนี้เรายังไม่ได้ใส่ปรุงรสเลยเลยนะ เพราะว่ามันเนยมันเค็มแล้ว เราคนก่อน คนให้เนยละลายค่ะลูก อ่า คนให้เนยละลายนะคะ
ถ่ายไปแม่
อ่ะ เนยละลายก่อน
ค่ะอะไรอะ
อ่า ใส่ผงปรุงรส
ใส่ผงปรุงรสรสด
อ่าลงไปนิดหน่อย
ี ลงใส่ลงไปนิดหน่อย
อ่า รอเดือด รอให้เดือดประมาณนี้ค่ะ ปุดๆเล็กๆ แค่นี้ก็ถือว่าเสร็จละ เราก็ตักเสิร์ฟได้แล้วค่ะ ก็เป็นเวลาชิมละ
ค่ะ
อ่า เราตักใส่จานไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เอาซอส
ใช่
ตัวที่เป็น ชีสเนี่ยค่ะ ชีสนี่ชีสบีบเนี่ยใส่เข้าไป
ซอส ชีสบี ใส่เข้าไป
หน้าตาน่ากินเลย อ่ะ ทานเลยค่ะ เพิ่มรสชาติ
ติดรูปอะไรอ่ะ
อืม อ่า
อืม ไม่ใช่ไหม
อร่อยไหม เป็นไงคะลูก
อะไรค่ะ
ทำนิ้วหน่อย
อร่อยมากเลยค่ะ
<laughs> ก็เรียกว่าอะไรนะ
เรียกว่าซุปบร็อคโคลี่ค่ะ
อ่า ปกติต้องกินกับอะไร
ขนมปัง
อ๋อ ขนมปัง